เท้งหาเสียงเชียงรายโจมตีคนค้าแป้ง ชูพรรคประชาชนไม่มีแบ่งโควต้ารัฐมนตรี ถูกถามฟ้องเพจสมัยลุงตู่ไม่เห็นมีอ้างข้อมูลเท็จต้องใช้สิทธิป้องกันตัว วันนี้ที่ ยี่สิบ มกราคม หกเก้า นายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหรือเท้ง หัวหน้าพรรคประชาชนเดินทางไปหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสที่จังหวัดเชียงรายตลอดทั้งวัน โดยช่วงเช้าเดินทางไปที่ตลาดเชียงแสน อำเภอเชียงแสน เพื่อช่วยนายสุทัศน์ยาละ ผู้สมัครสสเขตเจ็ดของพรรค โดยได้ลงพบปะกับประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และไม่มีผู้มีความเห็นต่างเข้าไปพบเจอ ขณะที่นายณัฐพงษ์ได้ขึ้นรถปราศัยบอกกับประชาชน การเลือกตั้งวันที่ แปด ก.พ.หกเก้า นี้ แตกต่างจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา เพราะจะไม่มีสมาชิกวุฒิสภาหรือสวมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย ดังนั้นจึงมีความสำคัญอย่างมากในการเลือกผู้บริหารประเทศที่มาจากอำนาจสูงสุดที่มาจากประชาชน ด้านทางนายณัฐพงษ์กล่าวว่า การเมืองแบบเก่าจะมีการรวบรวมเสียงกันในสภาผู้แทนราษฎร จากนั้นแต่ละพรรคก็จะแบ่งโควตารัฐมนตรีกัน โดยไม่สนใจว่าสสคนใดมีประวัติสีเทาๆ บางคนเคยมีประวัติอาชญากรรมบ้าง ค้ามนุษย์บ้าง บางคนค้าแป้ง ก็ได้มาเป็นผู้บริหารประเทศ ซึ่งในส่วนของพรรคประชาชนเราไม่เป็นเช่นนั้น แต่เราจะทำให้การเมืองเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง คนจะเข้าไปมีตำแหน่งต้องมีความรู้ความสามารถ ไม่ใช่มาจากโควต้าดังกล่าว เมื่อถามกรณีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้สมัครของพรรคจะฟ้องเพจต่างๆ ทำให้มีคนออกมาพูดว่าสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีก็เคยโดด่ามาเยอะ แต่ไม่เคยฟ้องร้องเลยว่า หากเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมือง เราไม่เคยฟ้องร้องปิดปากใคร เพราะเรายืนยันในเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก และเราเป็นคนสาธารณะต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่เมื่อมีการใช้ข้อมูลเท็จ บิดเบือนในการโจมตีกันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ตนและผู้บริหารพรรคประชาชนจึงต้องใช้สิทธิในทางกฎหมายในการปกป้องสิ่งที่บิดเบือนดังกล่าว ซึ่งจะเห็นได้ว่าประชาชนหลายคนอาจตกเป็นเหยื่อได้ เราจึงต้องทำให้การเมืองไทยอยู่ในจุดที่ถูกต้อง วันเดียวกันนายณัฐพงษ์และคณะได้เดินทางด้วยรถหาเสียงไปตามถนนสายเชียงแสนสามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสน จากนั้นเดินทางไปยังตลาดสดอำเภอแม่จันในเขตเลือกตั้งที่สองและตลาดสดบ้านดูอำเภอเมืองเชียงรายในเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ทั้งนี้ในการเลือกตั้งสมัยที่ผ่านมาพรรคประชาชนได้รับเลือกตั้งจำนวนสามเขตเลือกตั้งจากทั้งหมดเจ็ดเขตเลือกตั้งในจังหวัดเชียงรายโดยอีกสี่เขตเลือกตั้งที่เหลือเป็นสสจากพรรคเพื่อไทย จากข้อมูลของแหล่งข่าวในการเคลื่อนไหวการหาเสียงในจังหวัดเชียงรายทั้ง เจ็ด เขต เริ่มดุเดือด โดยแต่ละพรรคเริ่มชูนโยบายของพรรคตัวเอง เพื่อให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจเข้าคูหาเลือกพรรคของตน เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของชาวเชียงรายได้เข้าสู่สภา เพื่อเป็นปากเป็นเสียงและแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้พี่น้องประชาชน ล่าสุดได้รับรายงานจากทางลับว่ามีบ้างพรรคการเมืองซอผิดกฎหมายการเลือกตั้งในครั้งนี้ โดยให้หัวคะแนนพาชาวบ้านมารับฟังในพื้นที่การปราศัยหาเสียง และมีการให้จุดจุดจุดคนละ สามร้อย บาท และบ้างพื้นที่บ้างเขต มีหัวคะแนนผู้กว้างขวาง เริ่มออกจดชื่อจำเบอร์หรือ สิบสาม หลัก ไม่รู้หัวคะแนนเหล่านี้เอาไปทำอะไรกัน ไม่รู้ว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบในการเลือกตั้งได้กลิ่นโชยมาบ้างหรือไม่ ภาพข่าวจากข่าวพันธมิตรเชียงราย บก.เจี๊ยกแม่สายนิวส์ออนไลน์ รายงาน